สาวเธออดีตภรรยาของออยธนาค่ะ เรียกได้ว่าไฮโซสาวทายาทเจ้าของโรงแรมดังเนี่ยเคยเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินหนึ่งนะคะ เคยคบกับทางด้านของหนุ่มออยธนา หลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ค่ะ ออยและภรรยาอย่างเธอ ดูเหมือนว่าระยะหลังมานี้ทั้งคู่เองดูห่างหายกันไปนะคะ จึงทำแฟนคลับเป็นห่วงและก็สงสัยเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์หรือไม่ ซึ่งบวกกันกับหนุ่มออยเองนะมักจะออกมาโพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อถึงชีวิตคู่บ่อยครั้งทำเอาบรรดาหลายคนเองก็อดห่วงไม่ได้แล้วค่ะ คุณแม่คนเก่งอย่างเธออดีตภรรยาของหนุ่มออยเล่าเรื่องราวตลอดปี ซึ่งนับได้ว่าเป็นปีที่ไม่ง่ายเลยตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิต ซึ่งการที่เราตัดสินใจเรื่องนี้เนี่ยเป็นในชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะ เธอมั่นใจว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากใช้ชีวิตคู่ที่ไม่ราบรื่น ยิ่งเป็นแม่ด้วยแล้วก็ในที่สุดเราทำดีที่สุดแล้ว ตัดสินใจแล้วสิ่งที่ทำได้คือเดินต่อไป เดินหน้าสู้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอก็พยายามเข้มแข็งเลี้ยงหมวยคนเดียวตลอด พยายามทุกทางให้เขารับความรักความห่วงใยมากที่สุด ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละค่ะ